ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนแม่สี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดง่วแม่ท้อง เปิดขายแบบขาดทุนนะครับพี่น้องครับราคานี่งดต่อนะครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดเลขบ่ถือกับบ่ต้องเสียใจครับมาเอางัวไปเลี้ยงราคาถึกๆนี่ครับพี่น้องครับไปร้อยกินน้องได้เลยครับพี่น้องครับ แม่ท้องครับพี่น้องครับงัวโบดครบเครื่อง สูงกะสี่ร้อย สี่สิบบวกลบสองบ่เกินนี้ครับพี่น้องครับลูกสองในท้องตัวเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วอายุขั้นหาเดือนบวกด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข่าวดีๆครับพี่น้องครับ นี่ถ้าเห็นรอบๆครับพี่น้อง สำหรับราคามองเอา ในราคาสองหมื่นแปดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับสองหมื่นแปดพันบาทนี่ทางข้อก็ยังบริการจัดส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดมักงัวไทยไงครับพี่น้องครับ จัดได้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าพอดีมีสกุลอยู่ด้วยครับพี่น้องครับถ้าพอดีมีสกุลซึ่งละ พันหาน้ำบานนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเมื่อครับพี่น้องครับ ข่าวดีครับพี่น้องครับหนังหนาอ้างๆดูกหมูครับ หนาโหนกครับ หนาเขาดีลูกสองในท้องนะครับพี่น้องครับแค่สองหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างข้อกันเช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังสื่อนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ทั้งข้อขายขาดทุนหรอครับพี่น้องครับ ตีทุนมากะหลายบาทก็ราคาขายไปครับพี่น้องครับในสีค้าน้ำมันไปส่งอีกครับแต่ว่ากะย่อมย่อมขาดครับพี่น้องครับย่อมแล้วง่วงงามย่อมเลยครับพี่น้องครับบอกตรงๆจากใจครับพี่น้องครับ มันหาจากของยากครับพี่น้องครับง่วราคาแพงนี่ครับบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับ ครับบ่คืองัวราคา บ่แพงครับมันยังซื้อง่ายขายของครับแต่งัวแพงเนี่ยซุมื้อนี่ก็ขายยากอยู่ครับย่อมเลยครับขนาดผมเป็นพ่อค้านี่ผมก็ย่อมครับ นี่บ่อ้อมค้อมครับพี่น้องครับบ่ได้บอกให้ดูดีครับพี่น้องครับ นี่ครับยังเชื่องจับใบได้เลยครับพี่น้องครับ จูงได้ครับพี่น้องครับ สองหมื่นแปดพันเท่านั้นนะครับพี่น้องครับทั้งข้อประกันทองให้หาเดือนครับพี่น้องครับตัวเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ครับส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทาง เนี่ยฝากเบอร์ที่หนึ่งท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ไทยรอบๆครับพี่น้องครับ มันก็ครับพี่น้องครับ หางกระลามดีครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากติดตามฝากอุดหนุน ฝากเมืองคลิปให้ลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไม้ที่เบอร์ได้ไทยทำคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ